ครับหลังจากจบการแข่งขัน ครับสามสิงหาครับมื้อนี้ก็วันที่หกสิงหาครับ เอาไปขนปลาครับปลายี่สกครับ ขนปลาเก็ดไม้ครับมันเป็นฤดูกาลที่เพิ่น สูบสูบปลาครับ เพิ่นเอาปลาออกมาครับ ครับเพิ่นเอาปลาออกมาเขาก็อัดสิอัดลงไปเรื่อยๆครับเพื่อสิให้ รักษามาตรฐานบ่อครับให้บ่อมันแน่นด้วยปลาครับ พี่น้องนักกีฬาตกปลามาตกให้มันได้ อัดปลาทุกๆทีมงานครับมันยังบ่เซ็งครับ นี่แหละครับเฮาสิขนมาเรื่อยๆหลังจากที่เฮาขนมาก้อนแมตแสนก็ ขนมาหลายแล้วครับอันนี้ เฮาก็ขนมาอีกครับขนมา ขนมาตลอดครับ อัดลงครับเอาพนักงาน ตักลง ครับ ครับ ให้นายเอกครับเอกตักซอยแต่จิ้ม อ่า ครับเฮาสิแต่ละเม็ดครับแต่ละเม็ดเฮา เฮาสิอัดปลาลงตลอดครับ แต่ละเม็ดเฮาสิอัดปลาลงตลอด บ่ลงหลายก็ลงน้อยแล้วครับเฮาสิบ่ อ่า เฮ็ดฉาบฉวยครับเฮาสิบ่เฮ็ดฉาบฉวยเฮาสิ เฮาสิ อีกหกปีเฮาเฮ็ดฉาบฉวยบ่ได้ดอกพี่น้อง อีกหกปีฮะ นี่ครับ ปุ่นป่ามันงามขนาดใดครับ มันก็สิไปใหญ่ มันก็สิไปใหญ่เอาข้างหน้าอยู่คุณครับ ครับคุณ มันสิใหญ่ ไปข้างหน้าอยู่ ครับ มื้อนี้วันที่หก สิงหาครับหกสิงหา เอาน้ำปลา มาอัดลง คุณครับ
เลย
น้ำก็ขุ่นจักหน่อย ครับ เอาคุณครับ โอ้ เสี้ยนปลาเจ็ด บ่ต้องห่วงครับ จะเป็นปลาเจ็ดปลาสวายนี่เฮาอัดลงตลอดแล้วครับ อัดลงเอาใจนักกีฬาตกปลาครับพุ่น อ่า ว่าเอาลงเฮาก็เอาลงให้เห็นอยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง เฮาก็สิรอ ได้จังหวะเปิดแมตช์ใหญ่ๆครับ อ่า เพื่อให้ผู้เพิ่นเก่งปลาเจ็ดได้มาลุ้นคือกันครับ สวายเฮาก็ลงปลาเจ็ดเฮาก็ลงครับนี่พี่น้อง ให้เบิ่งเป็น อ่าผู้อ่าเฮ็ดหนองปลาก็ เฮาก็พยายามเฮ็ดแบบนี้แหละครับ พยายามหา ลงเพื่อให้ พี่น้องนักกีฬาตกปลาเพิ่นว่าได้ว่า เฮาบ่มีปลาครับ อันนี้อัด ลงให้เห็นเห็นอยู่ครับ บาดนี้กินบ่กิน มันก็เป็นเรื่องของปลาอีกระบาดนี่ <laughs> ครับการดึกเบ็ดดึกอันนั้นอีหยังครับ อ๋อ ตัดกันมาลูกตัดกันมา โอ้นี่อ๋อ เอา คุณ ปล่อยลง วุ่นโว้ยครับเป็นตะสะอ่อนครับ เอออัดมันลงนี่ครับนี่นี่อยู่ละท้ายบัวนี่ อัดมันลงนี่ครับอ่า แต่ว่ามันสิ ไปอยู่ไสแน่แล้วครับอ่ามันสิไปอยู่ไสกับเรื่องของป่าละบาดนี่ ผมมีหน้าที่อัดลงอย่างเดียวครับคุณ อ่า นี่แหละครับ มันต้องเฮ็ดแบบ นี้ครับ มักปลาเจ็ดจัดหาปลาเจ็ดมาให้มักปลาหนังจัดหาปลาหนังมาให้ครับ อ่า สำหรับน้องบัวน้อยครับ ตามใจมาปานพ่อเฒ่าตามใจลูกเขยอ่าอ๋อ เอลงอ่า ครับพูดโอ้ย มูเจ้าเห็นบ่นี่ <laughs> ส่วนบ่ออื่นสิเฮ็ดบ่เฮ็ด แล้วแต่เพิ่นนะครับแต่ว่าผมนี่ อัดลงอย่างเดียวครับอัดลงอย่างเดียวเพื่อสิให้ปลามันแน่นครับ อันปลาแน่นพี่น้องมาตกนี่ อันมันบ่ได้อีหลี พี่น้องก็ต้อง ทำใจ แสดงว่าเจ้าของ ทำบาปบ่ลง <laughs> ทำบาปบ่ลงครับ อืม
ลูกน้องผมว่า
แต่ว่า
คือคุณบ่มีฝีมือ
เออ เออแต่ว่าบ่พื้นผมนี่เอาเตรียมไว้ให้พี่น้องอยู่แล้วล่ะครับ อ่า มือนี่เขาก็สิไปเอาอีกหลายๆเที่ยวครับ เขาก็สิถ่ายทำให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ อ่าสำหรับปลายี่สกใส่งามครับ อ่าพูดแล้วครับ อันมันบ่กินเบ็ดอีกปีหนึ่งสองปีโอ้ยมูเจ้าคิดว่ามันสิใหญ่ส่ำใด มันสิบ่ตายไข่มดแดงซะบ่ <laughs> มันสิบ่ตายไข่มดแดง อันคืออัน เอ่ออิหยังก็ของน้องบ้านโศกก้องจิ ของ